เป็นหยังคือถมที่ดินสูงกว่าคนอื่น เห็นแก่โต แล้วก็เฮ็ดให้บ้านเจ้าของสูงกว่าคนอื่น แรกเริ่มเดิมทีที่ดินที่ธัญญาซื้อสูงแบบใดก็สูงแบบนี้แหละค่ะ มันเป็นมาจั่งซี้มาแต่ใด ก็คือที่ดินก่อนที่จะสร้างบ้านนะคะ มันจะมีกองดินใหญ่ๆ ค่ะ กองดินมาจากไส ก็คือมาจากเพื่อนบ้านที่เขาสร้างบ้านแล้ว แล้วเขาบ่ใช้ที่ดินค่ะ เขาก็เอาดินทั้งหมดนี่ค่ะ มาไว้ที่ที่ดินที่ธัญญาซื้อ แล้วทีนี้เจ้าของที่ก็ทำการเกลี่ยดินให้มันเสมอกันเนาะค่ะ คือภาพถ่ายค่ะ ที่เพื่อนบ้านกำลังก่อสร้างบ้านเนาะค่ะ ที่ดินของธัญญาก็สูงแบบนี้มาแต่ใดค่ะ หลายๆ คนอยู่ไทยก็จะนึกภาพบ่ออกเด้อค่ะ รัฐวอชิงตันอยู่อเมริกานี่ค่ะ ส่วนมากที่ดินจะอยู่เทิงภูเขาค่ะ นั่นที่ดินของธัญญาที่กำลังก่อสร้างบ้านอยู่ตอนนี้ก็คืออยู่เทิงภูเขาค่ะ แต่ว่าภูเขาบ่ค่อยสูงค่ะ ภูเขาน้อยๆ มาก ที่ดินบนภูเขาอยู่อเมริกานี่ค่ะ เวลาเขาจัดสรรที่ดินเนาะค่ะ แบ่งเป็นล็อตเพื่อการขายแล้วสร้างบ้านนี่ค่ะ เขาจะแบ่งเป็นลักษณะขั้นบันไดค่ะ ไล่ระดับลงมาค่ะ ประสงค์ที่เขาเฮ็ดแบบนี้ก็มีหลายอย่างค่ะ เพื่อให้ดูเป็นระเบียบสวยงาม เพื่อป้องกันปัญหาดินสไลด์น้ำไหล และที่สำคัญที่สุดคือแต่ละบ้านจะบ่บังวิวซึ่งกันและกันค่ะ บ้านทุกหลังก็คือจะได้เห็นวิวงามๆ ค่ะ คือจั่งบ้านของธัญญานี่ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วบ้านของเฮานี่บ่ได้ไปถมเพิ่มให้สูงกว่าคนอื่นค่ะ แต่ที่ดินตรงนี้มันสูงอยู่แล้วตั้งแต่แรกค่ะ อเมริกาค่ะ ดินมันแพงเด้อค่ะ บ่มีผู้ใดไปเสียเงินซื้อดินเพื่อมาถมที่ให้เจ้าของสูงหรอกค่ะ ที่ดินธัญญามันสูง เพราะว่ามันสูงอยู่แล้วค่ะ แล้วทีนี้ก่อนหน้านี้ค่ะ เพื่อนบ้านค่ะ เขาบ่ใช้ดินเนาะค่ะ เขาก็เอามาเทอยู่ตรงล็อตที่ธัญญาซื้อ ที่ดินของธัญญาก็เลยดูเหมือนว่าเป็นที่ดินที่สูงกว่าคนอื่นค่ะ ถึงที่ดินเฮาจะสูงค่ะ แต่จิตใจเฮาก็สูงคือกันค่ะ เลยอยากจะมาเล่าให้เข้าใจตรงกันค่ะ ว่านี่เป็นเรื่องของการจัดสรรที่ดินค่ะ บ่แม่นว่าการเห็นแก่โตแต่อย่างใดทั้งสิ้น แล้วล็อตที่ธัญญาซื้อก็คือเป็นล็อตเกือบสุดท้ายละค่ะ ก็คือเหลือเลือกก็มาซื้อเนาะค่ะ ซึ่งเพื่อนบ้านทั้งหลายแลเขาก็เลือกที่ดินของเขาไปแล้วนะคะ ว่าเขาจะเอาล็อตใด ใดที่มาซื้อที่ดินก่อนเนาะค่ะ เขาก็มีสิทธิ์เลือกก่อนเนาะค่ะ เขาก็คือบ่เลือกเอาล็อตที่มันสูงๆ มันงามๆ เนาะค่ะ เพราะว่าพวกเขานี่ทั้งหลายแลที่อยู่ในหมู่บ้านธัญญานี่ค่ะ เขารู้อยู่แล้วค่ะ ว่าที่ดินของธัญญานี่ค่ะ มันมีปัญหาเรื่องบ่อเกรอะ ต้องเอาไปวางอยู่หลังบ้านเพื่อนบ้านเนาะค่ะ ธัญญากับสามีซื้อที่ดินแปลงนี้โดยบ่ฮู้ว่าที่ดินนี้มันมีปัญหาเนาะค่ะ ทีนี้หลังจากที่เฮาจ้างบริษัทออกแบบบ่อเกรอะบริษัทใหม่มาขุดหาดินทรายร่วนเนาะค่ะ เจอว่ามีดินทรายร่วนอยู่ในบ้านเจ้าของค่ะ ตอนนี้สามารถวางบ่อเกรอะไว้ในที่บ้านของเจ้าของเด้อค่ะ บ่ได้เอาไปวางไว้บ้านเพื่อนบ้านแล้วเนาะค่ะ ที่ที่ดินของธัญญากลายเป็นมูลค่า 0 บาทเนาะค่ะ ตอนนี้ก็กลายเป็นมีมูลค่าขึ้นมาทันทีเลยค่ะ ดูดีดูงามกว่าคนอื่น เพราะว่าคนอื่นเขาเลือกไปก่อนละค่ะ เฮามาสุดท้าย แต่ว่าเฮาก็สวยงามเด้ค่ะ เบิ่งติล่ะบ้าน แล้วที่ดินของธัญญานี่คือเป็นพื้นเรียบ สามารถใช้สอยได้ทั้งบ้านเลยค่ะ